เฮือนเขาเจ้าเป็นทรงดั้งเดิมท่านผู้ชมนี่หลังกุบมุงหญ้าเลยหลังนี่มาถ่ายยามกลางเว้นเนาะแดดก็ฮ้อนฮ้อนท่านผู้ชมนี่หลังนี้เก่าแก่ดีหลังส่วนหลายก็จะคล้ายคือกันเนาะเฮ็ดหมดทรงจะคล้ายแบบเดียวกันพี่น้องภาพบ่อยากแจ้งปานใดแดดกำลังร้อนแฮงนี่ก็เป็นบริเวณอาบน้ำเนาะพี่น้องนี่เป็นบริเวณมาอาบน้ำมาซักเครื่องของเนาะบริเวณนี้พี่น้องหมู่บ้านดากยางเมืองดากจึงแขวงเซกองเนาะวันนี้ได้มาถ่ายทำวิถีชีวิตตามชนบทคือเก่าอีกท่านผู้ชมนี่ก็เป็นคลิป อี พี ที่สามเนาะที่ได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิตตามชนบทหมู่บ้านก็สิประมาณนี้เนาะมีทั้งหมดก็ประมาณอยู่สิบปลายหลังเฮือนคาเฮือน สิพาขึ้นไปเบิ่งด้านในเนาะเป็นจั่งใดแด่โอ้ยโอ้คือด้านในพี่น้องโอ้น้องเจ้าให้เนาะเอาน้องพี่น้องสงสัยแม่ไปเฮ็ดเวียก
แล้วก็คุยกับแบบเฮ้ยก็คนจากนี่อ่ะต้องก็อีกชอบ
อยู่ตามภูดอยคือเก่าพี่น้องหมู่บ้านนี่เนาะมันเป็นหมู่บ้านที่ได้ไปถ่ายบางอย่างเนาะจากมุมสูงพี่น้องนี่ประมาณนี้เนาะอยู่ตามวางภูเนาะนี่อันนี้พี่น้องบ้านของข้าเจ้านี่เล่าข่าวพี่น้องแบบดังเดิมยุงข้าวภาษาไทยว่ายุงข้าวเนาะภาษาลาวว่าเล่าข่าวดังเดิมพี่น้องไปท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ไปถ่ายทำวิถีชีวิตเนาะการเป็นอยู่ตามชนบทก็สิได้จบเนาะท่านผู้ชมถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปแบบนี้เนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้องพี่โอ้ตามผู้ดอยใครอยากมาลินก็คอมเมนต์มาได้เด้อสิพาไป